รู้ไหม เขานอนอยู่โซฟา เขาไม่อยากไปนอนบนห้อง
ทำไม
เขาคิดถึงตัวเอง จริงๆ วันนั้นเขากลับมานอนบ้านใช่ไหม
อืม
เขาก็ไปทำหน้า เพราะว่าเขาไม่อยากนอน เขาคิดถึง เขาไปเห็นห้องนอนแล้วเขาได้กลิ่นตัวเองแล้วเขานอนไม่หลับ เขาไปเห็นหมอนที่มันว่างอยู่
นั่นแหละ
เอาเจ้าของว่าเบิ่งดิผ้าห่มเขายังอยู่สภาพเดิมเลย กำลังดีเลย นวดขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เห็นไหม เห็นเส้นหรือยัง
เฮ้ย
เอานวดมัน เขาเดินไม่ค่อย เห็นไหมเขาปวดเส้น เส้นมันยืด
เจ้าเรียกไปเว่าให้เพิ่นจินตนาการ
บีบขึ้นมา นวด เออ นิดนึง อีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึง
โอ้ยเออ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อน
18บอกมาแล้ว เออ นี่คนพ่อน คนกำลังเบิ่งไหล <laughs> ดำป้าเท่าประมาณมือหนึ่งแล้วค่ะบ่ทันอาบน้ำเลย
ครบรอบพอดีนี่แหละเรา
ครบรอบแล้ว
<laughs> ตอนที่ตัวเองถามเขาว่าเขาจะอาบน้ำไปว่าก่อนขึ้นเครื่องเขาเลยว่าจะไปอาบกรุงเทพพอไปกรุงเทพก็ไม่ได้อาบ ก็จนถึงครบรอบ ไปแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ